โอเคสวัสดีครับ เจอกันอีกแล้ว เต้ยมารุนะครับ จาก MARU Combat Gear นะ วันนี้นะครับ เอามาแกะดูข้างใน ICS 142 ของผมกัน ลงทุนมากอะ เปิดกันเลย อันนี้ ส่วนของชุดลมแกะไปแล้วนะครับ เดี๋ยวทำให้ดูสักครู่นะ อันนี้เดี๋ยวขอเปิดเกียร์กันเลย ส่วนของเฟือง นะครับ เฟือง ชุดนี้เห็นไหม มี เฟดมาแล้วนะครับ มีเฟดมาเรียบร้อยนะครับ มีฟิวให้เรียบร้อย เปลี่ยนเป็นปลั๊กดีนจบเลยนะ ไม่ต้องติดแล้วเฟด นะครับ เราจะมาดูกันว่า ข้างในเป็นยังไง บูทเป็นบูท6มิลนะครับ บูทเหล็ก6มิล นะครับ เกียร์เป็นแบบเกียร์แยก เห็นไหม เกียร์ระบบแยกนะครับ ของผมรุ่นนี้เป็น contact นะครับ contact ธรรมดา ตัวนี้ เป็นตัวล็อก น่าจะ ล็อกแม็กมั้ง <laughs> โอเค เดี๋ยวถอดตัวนี้ก่อน นี่นะ ตัวนี้ขยับได้นะครับ มี สปริงตัวเล็กด้วยตัวหนึ่ง โอเคนะ วางไว้ก่อน โอเคครับ เฟือง ชุ่มมาเชียว <laughs> เฟืองเป็นเฟืองธรรมดานะครับ 18:1 นะครับ นะ derailleur ตัวเล็ก เห็นไหม derailleur ตัวเล็ก นะครับ เดี๋ยวต้องใส่ น่าจะต้องใส่ derailleur ตัวใหญ่ดู นะครับ นี่เฟือง หล่อลื่นมาค่อนข้างเยอะนะครับ ชุ่มกันเลยทีเดียว นะจระบงจระบี นี่คือ บูชนะครับ บูชสี ไม่ใช่บูชชิมเฟือง ชิมเฟืองสีฟ้า blue ออก blue ฟ้าฟ้าหน่อย เกียร์ข้างในนะครับ ก็เหมือนเกียร์ปกติทั่วไปนะ การทำงานก็ปกตินะครับ แค่มัน แยกชิ้นได้นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องอะไรนะครับ ไม่ต้องกลัวเลย contact เสียมีเปลี่ยนนะไกมีเปลี่ยน เฟืองเยอะแยะบานตะไทยนะครับ เฟืองจะใส่เป็นเฟือง torque ก็ได้ เฟือง 13 เฟืองเลดได้หมดนะครับ บูท โอ้ บูทตัวใหญ่ ดูข้างนอกเหมือนจะ6มิล บูทน่าจะ วัดดูไหม ใช้ของไม่ตรงกับงานเลยอะมองไม่ใช่จะเห็นเนี่ย บูท7 มิลนะครับบูท7 มิล โอเคบูท7 มิล โอเคนะ <coughs> ส่วนอื่นนะครับพันท้าย เห็นไหมพันท้ายเดินสายไฟหลบข้างๆนี้ นะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นรูแย่ นะ เห็นไหมเห็นไหม เป็นพันท้ายหนักนะ เสียดายนิดนึงนะ หวังว่าสักวันโรงงานคงจะทำท้ายเบามานะครับ ลูกสูบฟันเหล็กครึ่งแถวนะครับตัวนี้มีลูกเล่นก็คือนี่ มี แง่ง เอาไว้เกี่ยว บูแบ็ก หรือใครจะใส่เป็นลูกสูบธรรมดาก็ได้นะครับนะถ้าไม่อยากสั่งจากโรงงานแต่ผมแนะนำว่าสั่งจากโรงงาน สปริง blowback แข็งไปนิดนะเดี๋ยวน่าจะต้องตัด สักนิดหนึ่ง คือดีอย่างคือ มันส่งลูกสูบได้ด้วยนะครับสปริง blowback แข็งๆเนี่ยแต่ผมว่ามันแข็งไป นะตัวนี้ก็เป็น blowback นะครับ Work Operation เนาะ blowback Function สินะครับ เกียร์ หนาเลย นะครับค่อนข้างหนา หนาเลยหนาเลยแล้วกัน อะไรอีก อ๋อถอดสปริง เป็น split gearbox นะครับถอดออกทางท้ายทางตูดได้เลยเปลี่ยนสปริง รวดเร็วฉับไว นะสปริงที่ให้มาน่าจะเบอร์100นะครับ ซีลลมมาไม่ค่อยดีนักนะครับ แต่ไม่ใช่ปัญหาเรื่องเล็กมากเลยเพราะว่าเกียร์ถอดง่าย นะครับ ท่อ <coughs> ผมคิดถึงเห็นแล้วคิดถึงท่อ น้ำหนักเบาอะท่อของแมดบู นะที่มันเคลือบเทฟลอนแล้วมันเบาๆของผมปืนตัวนี้ท่อเดิมๆมา420 มิลนะครับ420 มิล อะไรอีกอ๋อมอเตอร์ มอเตอร์พอใช้ได้นะครับพอใช้ได้ตุดฟ้า แรงบิดนิดนึง จะบอกยังไงอะกึ่ง torque กึ่ง speed แล้วกันนะครับตัวกลางๆนะตัวกลางๆนะครับ เนาะ ก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับมอเตอร์พอใช้ได้ อะไรอีกอยากรู้อะไรอีกอ๋อ ตัวนี้นะครับ ใส่กับ เกียร์ตัวอื่นไม่ได้นะ ต้องใช้ของ ENC เท่านั้นนะครับ body ก็ไม่เหมือนละ นะครับ ไม่ต้องล็อก ตัวนี้ ล็อกแค่1จุดก็คือล็อกกับ เกียร์ล็อกกับ กิ๊บมือเท่านั้น นะแล้วก็มีล็อกกับตัวปลดแม็กนิดเดียวนะครับไม่มีสลักกลาง ไม่มีน็อตพันท้าย นะ ไม่ได้ล็อกกับน็อตพันท้ายเพราะฉะนั้นระวังนิดนึงนะครับปืนหนักเวลาจะหิ้ว กิ๊บมืออย่าหิ้วนะครับให้จับ ทั้งกระบอก นะข้างในไม่มีอะไรเลยนะครับ ไม่มีรู เพราะฉะนั้นเกียร์นะครับเกียร์ ระวังเรื่อง กิ๊บมือรูดกับเกียร์ นะครับ ตัวนี้ก็คือ upper นะ ถ้าใครบอกว่ายิง EBB แล้วมันดิ้นนะครับเอาระบบฟังก์ชัน blowback ออกก็ได้นะครับนะ หมดละรีวิวเกียร์ บอกว่าถ้าเดิมๆเล่นได้ไหมก็ผมว่าก็โอเคนะพอเล่นได้นะครับเล่นได้ถ้าจะ ลงสนามดีๆแม่นๆก็ซินลมนิดนึง ซินลม หรือว่าจะเปลี่ยนเป็นสูบฟันเหล็ก อย่างนี้เลยก็ได้นะครับ นะ คือข้างล่างเนี่ย ถ้าให้แนะนำนะคือจนกว่ามันจะพังอ่ะ คือข้างล่างนะชิ้นล่างที่เป็นเฟืองอ่ะจนกว่าเฟืองจะมีปัญหานะครับค่อยแกะแต่ข้างบนมันแกะง่ายนะครับเอาออกมาเปลี่ยนสปริงซีลลมลูกสูบแค่นั้นนะใช้ได้เลยนะครับ โอเคคลิปนี้เท่านี้ครับผมบ๊ายบาย <laughs> มีของอีเจหน่อยติดมาด้วย <laughs> ขอค่าโฆษณาด้วยนะอีเจ นะครับก็ขอบคุณนะครับ ICS Airsoft ประเทศไทยนะครับ ที่ส่ง มาให้มารุ สนๆแกะดูนะครับโอเคครับเจอกันคลิปหน้าสงสัยตรงไหนคอมเมนต์ไว้นะครับสวัสดีครับถ่ายซ่อมเมื่อกี้ลืมนะครับ เห็นไหมโอเคนี่นะครับเวลา save ปุ๊บจะไปดันตัวนี้ก็คือกันกลับ จะมายกขึ้น ไม่ใช่ยกขึ้นนี่จะมาตบลง save ปุ๊บใช่ไหมมันจะมาตบลง แล้วเกียร์จะฟรีนะครับฟรีเลย นะเวลา save นะครับเกียร์จะฟรี เพราะฉะนั้นนะครับเกียร์จะกลับไปอยู่ ที่เดิมลูกสูบจะกลับไปอยู่ที่เดิมนะครับข้อเสียคือ บางทีลูกจะบ้วนนะครับเพราะฉะนั้น save ปุ๊บก็ถอดแม็กออกนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าถ้าเปลี่ยนสปริงจะหายไหมนั้นเดี๋ยวลองก่อนนะ